สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณเศรษฐ์นามสกุลพิสิทธิ์วดีกุล ชื่อเล่นชื่อน้องสุโปรด อายุ 5 ขวบ 8 เดือน ผู้สมัครสอบ 6511010100112 Hello everybody. My name is ณเศรษฐ์พิสิทธิ์วดีกุล My nickname is สุดโปรด I am 5 years old. 大家好，我叫ณเศรษฐ์พิสิทธิ์วดีกุล我的小名叫สุดโปรด我五岁คุณพ่อชื่อเจษฎาพรชูช่วยสุวรรณ คุณแม่ชื่อภาชิสาพิสิทธิ์วดีกุล สุดโปรดเกิดและเติบโตในครอบครัวนักธุรกิจ ครอบครัวของสุโปรดทำงานออกแบบก่อสร้างและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ Daddy สุดโปรดเป็นสถาปนิก หม่ามี้สุดโปรดเป็นนักธุรกิจ สุดโปรดและครอบครัวมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้าโรงเรียนเซนต์คาเบรียล เพราะเป็นที่ยอมรับทางด้านการเรียนและกิจกรรม ที่นี่เลยเป็นที่เลือกเรียนที่เดียวของสุโปรดครับ สุโปรดได้รับโอกาสที่ดีจากครอบครัว ให้เรียนรู้ด้านการเรียน และยังเปิดโอกาสให้สุโปรดศึกษาในสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษภาษาจีน และยังมีครูพี่เลี้ยงที่คอยสอนพิเศษ เรียนตัวต่อตัวเพื่อพัฒนาทางด้านการเรียนอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมที่สุโปรดชอบก็คือ การเรียนเปียโน การว่ายน้ำ การเล่นเซิร์ฟบอร์ด การเรียนระบายสี การเตะฟุตบอล กิจกรรมที่สุบดชอบก็คือ การเล่นเลโก้เพราะสุบดคิดว่ามันดูฝึกสมาธิและฝึกความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะอีกอย่างก็คือการเล่านิทาน แล้ววันนี้สุบดจะมาเล่านิทานให้หนึ่งเรื่องครับ เรื่องหมาน้อยแสนดีและหมาน้อยแสนดุหมาน้อยแสนดีมีเจ้าของสองคน เป็นเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง วันหนึ่งระหว่างเดินเล่นหมาน้อยแสนดีได้เจอกับหมาน้อยแสนดุหมาน้อยแสนดีรู้สึกกลัว เจ้าของก็เลยลูบหัวปลอบใจและซื้อขนมให้คนละ2ชิ้นรวมเป็น4ชิ้น ให้หมาน้อยแสนดีหมาน้อยแสนดุรีบวิ่งตามมาแย่งกินอีก3ชิ้นหมาน้อยแสนดีรู้สึกเศร้ามากเพราะเหลือขนมเพียงแค่ชิ้นเดียว พอเจ้าของเห็นก็เลยรีบวิ่งไปตักเตือนว่าห้ามแย่งของจากผู้อื่นหมาน้อยแสนดุรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำผิด ก็เลยคืนขนมให้อีก2ชิ้นที่ยังไม่ได้กินหมาน้อยแสนดีใจดี แบ่งให้อีก1ชิ้นทำให้ได้กินคนละตัวละ2ชิ้น แล้วหลังจากนั้นหมาน้อยทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าห้ามแย่งของจากผู้อื่นกลายเป็นของตัวเอง และต้องแบ่งปันผู้อื่นจบแล้วครับ
ครอบครัวเราให้ความสำคัญกับคำว่าสถาบันครอบครัว อาจจะพูดได้ว่าเรามีเรื่องประทับใจหลายๆเรื่องทำด้วยกัน
ที่เราประทับใจ ที่สุดในตอนนั้นก็คือครอบครัวเราและบริษัทของเราเนี่ยได้ไปทำโครงการ ให้จากใจ ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือโรงเรียน โครงการนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาตั้งแต่ปี 2561 เราก็ได้ไปที่โรงเรียนแพรกหนำแดงจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่นั่นขาดแคลนหลายอย่างเลยครับ เราก็เลยกลับมาคุยว่า เราควรทำโครงการนี้กันเถอะ
มามีก็เลยถามสุดโปรดว่าเราพร้อมที่จะเอาเงินเก็บเนี่ยไปช่วยเหลือหรือทำประโยชน์ให้กับสังคมดีไหม
ได้ครับ
สุดโปรดเอาเงินเก็บจากไหนลูก
จากที่หมามีกับดาดีให้มาครับ
สุดโปรดเก็บไว้ทำอะไรลูก
กดเอาเงินไปช่วยเหลือเพื่อนๆครับ
สุดโปรดได้ไปโรงเรียนได้ไปทำอะไรบ้างลูก
ได้ทาสีครับ ได้เลี้ยงพิซซ่า ไอศครีม และข้าวผัดครับ
เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องราวของครอบครัว ที่ ประทับใจและเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดครับ การวางแผน เลี้ยงดูน้องเราไม่ได้ เริ่มวางแผนตั้งแต่น้องโตนะครับแต่เราวางแผนน้องตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ที่เราคิดว่าถ้าสิ่งแวดล้อมดีกระบวนการผลิตดีเราก็ย่อมจะได้ผลผลิตที่ดี
คุณแม่เนี่ยก็ได้มีการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ตั้งแต่น้องอยู่ในท้องเลย ให้น้องฟังเพลง ให้น้องอ่านนิทานฝึกเล่านิทานทุกวันก่อนนอนเนี่ย เป็นกิจกรรมหลักของแม่ลูกเลยที่ได้ทำด้วยกัน อันนี้คือน้องก็จะติดนิสัยในการอ่านหนังสือมาจนถึงทุกวันนี้
การทดลอง เรียนรู้ด้วยการทำเนี่ยมันเป็นโจทย์เดิมก็คือเหมือน learning by doing อะครับเหมือนกระติกน้ำร้อนที่มันร้อนเนี่ย เรามองดูซิว่าลูกมีคำถามมีอะไรลองจับดูสิ
เรื่องของการเดินทางสำคัญมาก เช่นถ้าน้องไปต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะต้องเรียนรู้แล้วว่าเขาต้องพูดภาษาอังกฤษ หรือถ้าไปในที่ที่อย่างเช่นฮ่องกงอย่างเงี้ยค่ะ น้องไปเขาก็จะต้องเรียนรู้แล้วว่าเขาต้องพูดภาษาจีน กลับมาเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาขอเรียนภาษาจีนเพิ่มเติมได้ไหม ถ้าลูกอยากเรียนทางบ้านเราก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวจะส่งน้องออกจากบ้านที่จะไปอยู่กับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนจริงๆที่ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลแล้วนะครับนี่เป็นการวางรากฐานชีวิต ที่ โรงเรียน จะต้องเป็นคนปูพื้นฐานชีวิตมากกว่าครอบครัวละเราต้องดู ปรัชญาของโรงเรียนมีบุคลากรที่ดี คุณครูที่ดี มีสิ่งแวดล้อมดี มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดี เราคิดว่า ดีที่สุดสำหรับครอบครัวและดีสำคัญที่สุดคือดีที่สุดสำหรับลูก เราคาดหวังว่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลพร้อมสำหรับลูกเรา
เราเลือกโรงเรียนเซนต์คาเบรียลค่ะ
ส่วนมีความตั้งใจจริงครับ ที่จะเข้าชั้นป.1 ที่โรงเรียนเซนคาเบียน สุดโปรดฝากคุณครูมาสเตอร์คณาจารย์อาจารย์บุคลากรทุกท่านฝากพิจารณาเด็กชายณเศรษฐ์พิสิทธิ์วลีกุลผู้สมัครสอบ 6511010100112 ให้สุดโปรดไปเรียนที่โรงเรียนเซนคาเบียนด้วยครับ ขอบคุณครับ